โอเคฮะ การให้เหตุผลทางเรขาคณิตครับ จริงๆบทเนี้ยมันก็เหมือนกับ เอ่อ ไอ้ที่เราเรียนสามเหลี่ยม เอ่อ เส้นขนาน มีสมบัตินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าเอาสมบัติพวกนั้นอะมาเรียบเรียง มาเรียบเรียง แล้วก็พิสูจน์อะไรบางอย่างด้วยเหตุผล การให้เหตุผลเนี่ย สิ่งแรกที่เริ่มต้นเรียนก็คือข้อความคาดการณ์ มันก็คืออันที่เราคุยกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจำได้ใช่ปะข้อความคาดการณ์ ข้อความคาดการณ์คืออะไร ก็คือสิ่งที่เราได้อะหรือข้อสรุปที่เราได้จากการที่เราสังเกต การที่เราอ่าน การที่เราทดลอง แล้วเราคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น แต่ยังไม่ได้พิสูจน์ คือเดี๋ยวเราจะต้องใช้สมบัติทางคณิตศาสตร์อะ มาพิสูจน์ก่อน ถึงจะบอกได้ว่าข้อความคาดการณ์เนี้ย มันถูกต้อง นะฮะเช่น ลำดับนะครับ สอง สี่ หก แปด ตัวต่อไปก็คงเป็นเลข สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็คือตัวที่ n เท่ากับ สอง n สามารถคาดการณ์ มันมี pattern จำได้ไหม keyword ของที่เราเรียนเมื่อวันอาทิตย์อะ ข้อความคาดการณ์คือเรามองหา สิ่งที่เรียกว่า pattern นะฮะ รูปแบบ pattern อ่ะ ประโยคเงื่อนไข ประโยคเงื่อนไขมีรูปแบบเดียวคือประกอบด้วยข้อความที่เชื่อมด้วยถ้าแล้ว อ่า ถ้า แล้ว อันนี้ จริงๆแล้วต้องถือว่าเป็น introduction ของตรรกศาสตร์ จำได้ไหมวันนั้นเรามีคุยไปหน่อยนึงว่าตรรกศาสตร์เรียนตอนม สี่ นะฮะ ที่เราเพิ่งเรียนไปนะ เอ่อ ประโยคเงื่อนไขที่เป็นจริงคือเมื่อเหตุเป็นจริงครับ จะแล้วทำให้ผลเป็นจริง ถึงจะเรียกว่าเป็นจริงครับ ส่วนประโยคเงื่อนไขที่ไม่เป็นจริงก็คือเมื่อเหตุเป็นจริง แล้วผลไม่เป็นจริงครับ ก็จะไม่จริงครับ จะเป็นเท็จครับ คืออย่างนี้ ไอ้นี่ก็อธิบายเราก็จะงง คืออย่างนี้พี่เขียนเองนะ คืออย่างนี้ ถ้า จุดจุดจุด แล้ว จุดจุดจุด นะครับ ถ้าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจริง นะถ้าข้างหน้ามันจริง แล้วมันจริงด้วย เราจะเรียกอันนี้ว่าจริงครับ แต่ถ้าเกิดข้างหน้ามันเท็จ อ่าพูดผิด ถ้าเกิดข้างหน้ามันจริง ไม่เห็นนะ เห็นไหม ถ้าข้างหน้ามันจริง แล้วมันเท็จครับแล้วมันเท็จครับ เราจะเรียกว่ามันเท็จครับ นี่คือความหมายที่เขาเขียนตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง จริงนะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองจริงไหม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองจริงไหม ฮัลโหลได้ยินปะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองจริงไหม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองจริงหรือไม่จริง จริงฮะอ่ะ สองบวกสองเท่ากับสี่จริงไหม ก็จริงอีก เพราะนั้นถ้าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแล้วสองบวกสองจะเท่ากับสี่ประโยคนี้เป็นจริงครับ อืม อันนี้เป็นแบบพูดในภาษาคณิตศาสตร์นะถ้า ถ้าพูดในภาษาพูดเช่น ถ้าฝนตก ฟืนจะเปียกอืมเคยได้ร้องเพลงไหม ถ้าฝนตกแล้วฟืนจะเปียก ถ้าฝนตกจริง แล้วฟืนเปียกจริงๆอันนี้เรียกว่าจริงครับ แต่ถ้าเกิดฝนตกจริงๆแต่ว่าฟืนอยู่ใต้อยู่ในบ้านฟืนเลยไม่เปียกประโยคนี้ก็เรียกว่าไม่จริงครับหรือว่าเป็นเท็จฮะ เพราะนั้นไอ้ถ้าแล้วเนี่ยมันมีค่าความจริงค่าความเท็จหลายแบบมากเลยครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ อันนี้เห็นไหม อ่า มันมีค่าความ
ถ้าขอความหลังใช่ไหมครับ
ได้ฮะได้ฮะ คือเราสามารถสรุปในเรื่องถ้าแล้วเนี่ย เป็นแบบตารางได้อย่างนี้ฮะ นะฮะ ก็คือ ถ้า ถ้า เป็นจริง แล้วจริงด้วยเนี่ย จะได้จริงครับตัว T แปลว่า true หรือว่าแปลว่าจริง ถ้าเป็นจริง แล้วเป็นเท็จ จะได้เท็จครับประโยคนี้จะได้ค่าความจริงเป็นเท็จ ถ้าเริ่มต้นด้วยถ้าเป็นเท็จเลย ไม่สนใจว่าข้างหลังจะจริงหรือเท็จครับจะได้จริงเสมอครับ เพราะฉะนั้นถ้าแล้วอ่ะจะเป็นเท็จกรณีเดียวครับคือ จริงแล้วเท็จครับ จริงแล้วเท็จครับ นะฮะจะเป็นเท็จกรณีเดียว อันนี้อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยแต่ว่ามันเป็นการอ้างเหตุผลในวิชาคณิตศาสตร์ครับชื่อว่าตรรกศาสตร์ แล้วก็ หลักการของตรรกศาสตร์เนี่ยนะ คุยกับคนได้ทั้งโลกครับ เนื่องจากว่าคนทั่วโลกอ่ะ เรียนคณิตศาสตร์ตัวเดียวกันฮะ ไม่ว่าจะพูดภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษเงี้ย ภาษาอินเดียเงี้ยทุกคนเรียนคณิตศาสตร์ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นน้องเอาตรรกศาสตร์เอาอันเนี้ยไปคุยกับเขาเขาจะคุยกับเรารู้เรื่องครับนะนะโอเคไหม เอาละพี่ย้อนกลับมาที่ ชีตตัวนี้ก่อน อันนี้คือเขาพูดถึงประโยคเงื่อนไข ซึ่งครั้งที่แล้วที่เราคุยอ่ะเราคุยกันถึงแถวๆเนี้ยเนาะอ่าเราไปดูต่อครับว่ามันมีอะไรอีกการตั้ง ทีนี้บทกลับของประโยคเงื่อนไขคืออะไรครับเขาบอกว่า ถ้าประโยคเงื่อนไขใดเป็นจริง บทกลับของประโยคนั้นอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้เออคือการสลับเหตุเป็นผลนะ จากผลเป็นเหตุเนี้ยอาจจะไม่จริงก็ได้เพราะอะไร ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเมื่อประโยคเงื่อนไขเป็นจริงและมีบทกลับที่เป็นจริงด้วย อ่าคือสลับเหตุผลนะฮะแล้วมันดันเป็นจริงด้วยเนี่ย เราอาจเขียนประโยคเดียวกันโดยการใช้คำว่าก็ต่อเมื่อครับก็ต่อเมื่อเป็นอีก keyword หนึ่งครับเดี๋ยวพี่เขียนตารางแบบเมื่อกี้ให้ดูนะเป็นอีก keyword หนึ่ง เชื่อมทั้งสองข้อความได้ และประโยค ที่ได้จะเป็นจริงในทางกลับกันถ้าประโยคที่เชื่อมด้วยต่อก็ต่อเมื่อซึ่งเป็นจริง ก็สามารถเขียนประโยคที่มีเงื่อนไขสองประโยคแต่ละประโยคให้เป็นจริงได้ด้วยไอ้นี่อธิบายแล้วงงฟังพี่ดีกว่า <laughs> ฟังพี่ดีกว่ามา เท่ากับว่าบทนี้คือสอนตรรกศาสตร์น้องไปด้วยเลย ก็ต่อเมื่อฮะจึกจึกจึก ก็ต่อเมื่อ ตึกตึกตึก สามขีดแปลว่าสมมูลสมมูลคือการเท่ากันแต่ว่าเป็นการเท่ากันของค่าความจริงนะฮะ จึกจึกจึกอ่ะนี้ ประโยคก็ต่อเมื่อเราใช้สัญลักษณ์เป็น อย่างนี้ฮะสองขีดครับสองขีดครับ อย่างนี้ครับสองขีดครับ มันก็จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อจริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จ เท็จ ก็ต่อเมื่อจริง นะ แล้วก็เท็จ ก็ต่อเมื่อเท็จครับผม ขีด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 เอาแหละ ประโยคก็ต่อเมื่อเนี่ยจริงก็ต่อเมื่อจริง จะมีค่าความจริงเป็นจริงครับ ย่อ มีค่าความจริงเป็นจริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จวิธีดูดูว่าค่าความจริงหน้ากับหลังไม่เหมือนกันจึงมีค่าความจริงเป็นเท็จครับ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จครับเอ่อพูดผิดเท็จก็ต่อเมื่อจริงค่าความจริงหน้าหลังไม่เหมือนกันมีค่าความจริงเป็นเท็จครับ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จครับค่าความจริงหน้าหลังเป็นเท็จทั้งคู่เหมือนกัน ได้ค่าความจริงเป็นจริงครับ นี่คือ ก็ต่อเมื่อ นี่คือก็ต่อเมื่อ ยกตัวอย่างเป็นภาษาพูดแล้วกันนะ เอ่อ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง เป็น จำนวนจริง อะไรอย่างนี้ โอเคนะอะไรอย่างนี้ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอะจริงและหนึ่งเป็นจำนวนจริงก็จริงจริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริงครับประโยคนี้เป็นจริงครับ อ่านนะ เอ่อ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเหมือนเดิมมีค่าความจริงเป็นจริง ก็ต่อเมื่อ หนึ่งหารศูนย์เป็นศูนย์ครับ หนึ่งหารศูนย์เป็นศูนย์ ไอ้หนึ่งหารศูนย์เป็นศูนย์เป็นเท็จฮะหนึ่งหารศูนย์มันไม่มีค่าหรือว่า เพราะนั้นจะกลายเป็นจริงก็ต่อเมื่อเท็จประโยคนี้เป็นเท็จครับ เป็นเท็จครับ นึกภาพออกไหม อ่า เพราะนั้นจริงๆแล้วในบทนี้การอ้างเหตุผลเนี่ย มันพ่วงตรรกศาสตร์เข้าไปน้อยๆฮะพ่วงเข้าไปน้อยๆ เพื่อที่เวลาที่เดี๋ยวเราไปเรียนม.ปลายอ่ะเราจะได้คุ้นชินนะที่คิดว่าเป้าหมายก็คือ พ่วงเข้าไปน้อยๆพอนักเรียนเรียนก็แบบก็จะงงๆนิดนึงเพราะว่าเราพยายามจะอ่านประโยคพวกนี้ให้เป็นภาษาไทยครับจริงๆต้องอ่านเป็นภาษาคณิตศาสตร์ครับโอเคไหมเป็นภาษาคณิตศาสตร์เป็นสัญลักษณ์แบบเมื่อกี้ที่พี่พยายามอธิบาย อ่ะดูต่อ รูปสามเหลี่ยมใดเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็ต่อเมื่อ รูปสามเหลี่ยมนั้นมีด้านเท่ากันสองด้านครับผม เห็นไหม เราสามารถเขียน อันเนี้ย เป็นสองประโยคได้ก็คือถ้ารูปสามเหลี่ยมใดเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นมีด้านเท่ากันสองด้าน ถ้ารูปสามเหลี่ยมใดมีด้านเท่ากันสองด้านแล้วถ้าแล้วนะครับ รูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับผมทั้งสองประโยคนี้เป็นจริงครับเหตุผลเพราะอย่างนี้ฮะเขียนให้ดูครับ เขียนให้ดู เหตุผลเพราะอย่างนี้ฮะ P ก็ต่อเมื่อ Q ครับผม ต่อไปพี่จะไม่พูดภาษาไทยแล้วนะพี่จะแปลเป็นสัญลักษณ์เลยนะ P แปลว่ารูปสามเหลี่ยมใดเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วโอเคไหม ก็ต่อเมื่อก็คือสัญลักษณ์นี้กระจึกกระจึกสองข้างนี้ก็ต่อเมื่อ Q เป็นภาษาไทยคือรูปสามเหลี่ยมนั้นมีด้านด้านยาวเท่ากันสองด้าน นะฮะมีด้านยาวเท่ากันสองด้านนะฮะ เท่ากับฮะหรือว่าสมมูลฮะสมมูลคือเท่ากับสามขีด P แล้ว Q และ Q แล้ว P ครับ จบครับนี่คือความหมายของไอ้ประโยคสามบรรทัดนี้ครับ เขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์ได้บรรทัดเดียว P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับ P แล้ว Q และ Q แล้ว P ครับ ไอ้นี่คือประโยคที่หนึ่ง นี่คือประโยคที่สองการเชื่อมสองประโยคให้เชื่อมด้วยและครับ เวลาที่เราจะให้เหตุผลนะเพราะว่าไอ้เนี่ยก็คือจะเป็นจริงอันนี้ก็คือจะเป็นจริงจริงและจริงมีค่าความจริงเป็นจริงครับผม อันนี้เหมือนที่สอนตรรกศาสตร์ไปเลย เพราะว่าบทนี้ถ้าถ้าเรียนเป็นสัญลักษณ์มันจะง่ายกว่าที่เรามานั่งอ่านภาษาไทยคืออ่านภาษาไทยแล้วจะงง นะฮะ แต่ตอนนี้พี่คิดว่าน้องก็จะงงพอสมควรแต่น้องฟังไปก่อนฟังไปก่อนเพราะว่าเป็นภาษาคณิตศาสตร์เนาะ คิดซะว่าเราเป็นเอเลี่ยนนะฮะ เอเลี่ยนกำลังจะเรียนคณิตศาสตร์ เอาล่ะ การให้เหตุผลทางเรขาคณิตเนี่ยคืออะไร มันก็จะมีคำอนิยามกับบทนิยามเป็นยังไงค่อยๆอ่าน คำอนิยามคือคำที่ใช้เป็นพื้นฐานในการสื่อความหมายให้ให้เข้าใจตรงกัน โดยไม่ต้องกำหนดความหมายของคำได้แก่จุดเส้นตรงแล้วก็ระนาบ หรอ จุดก็คือจุดเส้นก็คือจุดมาต่อกันเป็นเส้นระนาบก็คือแผ่นสองมิติใช่ไหม บทนิยามคือการให้ความหมายที่ชัดเจนรัดกุมของคำต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระนั้นๆ หลังจากกำหนดคำอนิยามแล้ว เอ่อข้อความในบทนิยามสามารถเขียนให้เป็นประโยคที่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อได้เสมอ อ๋อเหรออ่าเดี๋ยวค่อยๆอ่านเลยนะ สัจพจน์ สัจพจน์คือข้อความที่ยอมรับว่าเป็นจริงโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ เอ่อสัจพจน์คือจริงโดยสมบูรณ์ยังไงก็จริงเสมอเช่นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเงี้ย จริงเสมอป่ะ จริงเสมอ เอ่อทฤษฎีบท ทฤษฎีบทคือข้อความที่พิสูจน์โดย เหตุผลทางตรรกวิทยาเนี่ยชื่อมันมาแล้วตรรกวิทยาคือตรรกศาสตร์ นะฮะว่าเป็นจริงและใช้อ้าง พิสูจน์ เอ่อเพื่อพิสูจน์ข้อความอื่นได้ ทีนี้ สัจพจน์คือจริงอย่างเดียว มันเถียงไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติเป็นอย่างนั้น บทนิยามเนี่ยถ้าถามว่าจริงไหมก็ต้องบอกว่าจริง เนื่องจากว่าบทนิยามคือคำจำกัดความของเรื่องที่เรากำลังจะเรียน ถ้าเราไม่เชื่อว่านิยามจริง เรื่องนั้นเราไม่ต้องเรียน โอเคไหมเราก็จะเรียนเรื่องนั้นไม่ได้ แต่ทฤษฎีบทในที่นี้ มันเป็นแค่การพิสูจน์ ด้วยเหตุผลทางตรรกศาสตร์ ด้วยบทนิยามด้วยสัจพจน์หรือด้วยอนิยามหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่และพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีบทนั้นมันจริง เราจึงเชื่อว่ามันจริง ดังนั้นในสี่คำนี้ทฤษฎีบทอ่อนที่สุดฮะ หมายความว่าวันหนึ่งเราเชื่อว่าทฤษฎีนี้เป็นอย่างนี้แต่ในอนาคตมีคนพิสูจน์ได้ดีกว่านี้ทฤษฎีบทเดิม จะถูกลบทิ้งไป ยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนเขาเชื่อว่าโลกแบนฮะ เคยเคยอ่านประวัติศาสตร์ไหม เออเขาเชื่อว่าโลกแบนแล้วก็แบบพระอาทิตย์พระจันทร์ต่างๆโคจรรอบโลกฮะ แล้วถ้าเกิดเราเดินเรือไปถึงขอบโลกแล้วเรือเราจะหล่นลงไป <laughs> มีการวาดรูปแบบเรือตกลงไปในขอบโลกด้วยนะเออเขาเชื่อว่าโลกแบน ซึ่ง เอ่อ ต่อมาก็
ขอโทษนะครับ
ครับครับได้ครับเชิญฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวพี่รีบมองให้จบนะ เอ่อเพราะนั้นทฤษฎีบทเนี่ยมันก็คืออะไรที่มันถูก ถูกแก้ไขได้ถ้ามันมีความจริงที่มากกว่านะครับที่พิสูจน์มากกว่า อืม อย่างที่เราที่ผ่านมาทฤษฎีบทที่เราเรียนอ่ะพีทาโกรัสเนี่ย ถือว่าเป็นทฤษฎีบทนะครับ เพราะว่าความคิดของพีทาโกรัสเนี่ย เอ่อมันถูกพิสูจน์จริงแต่ ในอนาคตถ้ามีคนที่พิสูจน์ได้ดีกว่านั้นน่ะหรือว่า มีความขัดแย้งแล้วเขาถูกถูกต้องนะทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็จะหายไปอะไร นึกออกไหมเหมือนโลกมันไม่ได้แบนโลกมันกลม อ่ะทีนี้เราจะเริ่มเข้าเรื่องแล้วนะฮะ การพิสูจน์ข้อความทางคณิตศาสตร์ส่วนใหญ่อ่ะมันจะอยู่ในรูปของประโยคเงื่อนไขครับแบ่งเป็นสองแบบ ก็คือการพิสูจน์ข้อความเป็นจริง ที่อาศัยบทนิยาม คือ สัจพจน์นะฮะบทนิยามหรือว่าสัจพจน์แล้วก็ข้อความที่เคยพิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็ต้องมี ด้านสองด้านเท่ากันมีมุมที่ฐานเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดอันนี้เท่าอันนี้เพราะโจทย์กำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณสมบัติต่างๆที่เราเรียนใน วงกลมมีสมบัติอะไรบ้างเส้น มุมภายในรูปวงกลมเท่ากับสามร้อยหกสิบองศามุมภายในสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบอะไรอย่างเงี้ย อืม เอาพวกนี้มาให้เหตุผลฮะ เพื่อสรุปให้ได้ว่าผลที่ต้องการจะพิสูจน์เนี่ยมันเป็นจริงครับผม เมื่อเหตุเป็นจริงแล้วเหตุนั้นๆจะทำให้ผลจริงได้ครับอืม เหตุนั้นๆจะทำให้ผลจริงได้ตัวอย่างเช่น ตามนี้เลย จงพิสูจน์ว่า อ่า ต่อต่อ อืม ถ้าเราจะพิสูจน์นะฮะว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะเราก็บอกว่า เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าโจทย์กำหนดให้นะครับ ต้องการพิสูจน์ว่า เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็เลยบอกว่าเนื่องจาก เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าที่โจทย์กำหนดให้ ดังนั้น ด้าน เอ บี ด้าน บี ซี ด้าน เอ ซี มันจะเท่ากันอ่ะมันก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอ่ะเท่ากันสามด้าน เราก็เลยขอแค่ด้านหนึ่งก็เลยจะได้ เอ บี เท่ากับ เอ ซี ดังนั้นสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะอะไรเพราะสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีด้านสองด้านเท่ากัน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นการพิสูจน์ มันก็ ดูดูแล้วมันก็เหมือน เหมือนไม่ได้ทำอะไรใช่ป่ะก็คือใช้สมบัติที่เราเรียนมามาเรียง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 ต่อกันน่ะตามเหตุผลนะตามสมบัติอ่ะเราก็อ้างไปว่าเนื่องจากสมบัติข้อนี้เนื่องจากสมบัติข้อนี้สรุปแล้วเนื่องจากสมบัติสามข้อจำได้ไหมที่บอกว่ามุมนี้เท่ากันด้านนี้เท่ากันมุมนี้เท่ากันสรุปแล้วเนื่องจากสามข้อบนจึงบอกได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบมุมด้านมุมอย่างเงี้ย โอเคไหม เนี่ยคือการพิสูจน์ การอ้างเหตุผลทางเรขาคณิตเนี่ยแหละ หลักๆคืออย่างเงี้ยแหละครับเพียงแต่ว่าเขา บทนี้มันอธิบายเพิ่มว่าแบบ อ้างเหตุผลคืออะไรตรรกศาสตร์คืออะไร นิยามคืออะไรทฤษฎีคืออะไรอะไรเงี้ย ข้อสองฮะ การพิสูจน์ว่าข้อความไม่เป็นจริงเนี่ย ยกเอ่อยกตัวอย่างค้านตัวอย่าง เอ่อยกตัวอย่างที่เป็นจริงตามสิ่งที่กำหนดให้หรือเหตุแต่ผลสรุปได้ไม่เป็นจริงคืออะไรอ่าแล้วงงนะขอดูตัวอย่างเลย เอ่อจงพิสูจน์ว่าข้อความ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัส อ๋อ ดูด้วยตาก็รู้แล้วว่ามันมันไม่เป็นอ่ะถูกไหมเนื่องจากสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมมุม เอ่อ รูปนั้นคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังรูปดังนั้นข้อความที่กล่าวอ้างข้างต้นเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจึงไม่เป็นจริงข้อความนี้ไม่เป็นจริง อ๋อ คือเป็นการบอกว่าสิ่งนี้ไม่จริงดังนั้นข้อความตั้งต้นจึงไม่จริง นี่เป็นการพิสูจน์อีกแบบนึง ไปเรื่อยๆอ่ะ การสร้างและการให้เหตุผลเกี่ยวกับการสร้างอันนี้ก็จะเหมือนกับในชีตวันนั้นที่แบบมีเรื่องของวงเวียนนะฮะ เดี๋ยววัน อาทิตย์ที่เราเจอกันเนี่ย เราเตรียมวงเวียนด้วยนะเดี๋ยวเรามาวาดรูปทรงต่างๆที่เกิดจากการใช้วงเวียนกันนะครับอืม อันนี้เราก็ดูกันคร่าวๆนะวงเวียนก็ทำให้เส้นเท่ากันได้เพราะรัศมีเท่า วงเวียนสามารถแบ่งครึ่งเส้นตรงได้เดี๋ยวเราไปทำกัน วงเวียนสามารถสร้างมุมที่มีขนาดที่กำหนดได้แต่ว่าไม่ได้ทุกมุมนะจะได้มุมเก้าสิบ สี่สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอะไรพวกนี้สร้างได้นะฮะ วงเวียนสามารถแบ่งครึ่งมุมได้นะครับมีมุมเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าอยากจะแบ่งครึ่งใช้วงเวียนได้ วงเวียนสามารถสร้างเส้นตั้งฉากได้เพราะว่าเส้นตั้งฉากคือการแบ่งครึ่งของเส้นตรง มุมเก้าสิบคือครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ วงเวียนสามารถสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดหนึ่ง อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดคืออะไร อ๋อมีจุดแล้วก็สร้างเส้นที่กำหนดได้อ่า โดยที่แบบไม่ต้องใช้ไม้โปรเทคเตอร์ เอ่อเราจะนำความรู้ที่ได้จากการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตหกข้อมาใช้ในการสร้างรูปเรขาคณิตเช่นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม แล้วก็พิสูจน์ให้เหตุผลได้อันนี้ก็ต่อเนื่องจากวงเวียนใช่ไหมเช่นกำหนดจุด P อยู่ภายนอก เอ บี มี เอ บี มีจุด P แล้วก็จะสร้างเส้นตรงผ่านจุด P แล้วให้ขนานกับ เอ บี อ๋อให้ขนานกับ เอ บี พร้อมแสดงเหตุผล ก็สร้างได้ ยังไงกำหนด จุด E ก่อนเป็นจุดหนึ่ง จุด E มาจุดหนึ่ง บน เอ บี แล้วก็ลาก อี พี ไปลาก อี พี ไปตรงนี้นะฮะ สร้าง อี พี ซี ให้มีขนาดของมุมเท่ากับอ่าก็เพราะว่ามุมแย้งถูกป่ะมุมแย้งเท่ากันถูกป่ะอันนี้ใช้วงเวียนช่วยนะอันนี้ใช้วงเวียนช่วย ปักที่เนี่ย ก่ายก่ายมาสองอัน แล้วก็ปักมุมเนี้ยก่ายตรงนี้เพราะนั้นปักมุมเนี้ยก่ายตรงนี้จะได้ จุดนี้เป็นมุมแย้งเท่ากันแล้วก็ต่อเส้นฮะต่อเส้นฮะ พิสูจน์ก็คือเนื่องจาก อี สองมุมเนี้ยเท่ากันนะจากการสร้าง ด้วยกติกาของมุมแย้งเท่ากัน นะครับดังนั้นเส้นนี้ขนานกับเส้นนี้ อะไรประมาณ การให้เหตุผลเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมเนาะ ในหัวข้อนี้ตึกตึกตึกมีทฤษฎีบทสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรว่าไปนะครับอืม เราไปเร็วๆแล้วกันเนาะใกล้จบแล้ว ทฤษฎีบทคือถ้ารูปสามเหลี่ยมสอง มุมฉากเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบฉากด้านๆอ๋ออันนี้ที่เราเรียนแล้วไงกล่าวคือเอ่อด้านฉากเนี่ยเท่ากันอีกด้านสองด้านเท่ากันมันจะเท่ากันทุกประการแน่นอนเรียนแล้ว เอ่อทฤษฎีบทสี่เหลี่ยมรูปหนึ่ง เอ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็ต่อเมื่อเห็นคำว่าก็ต่อเมื่อไหมก็ต่อเมื่อ ด้านตรงข้ามของสี่เหลี่ยมรูปนั้นน่ะยาวเท่ากันทั้งสองคู่ก็คือด้านนี้เท่ากับด้านนี้ด้านนี้เท่ากับด้านนี้ ก็ต่อเมื่อ เพราะนั้น คำว่าก็ต่อเมื่อเราพูดสลับกันได้เช่นเราพูดว่าเมื่อด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้จึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้นะฮะพูดย้อนกลับได้ ทฤษฎีบท ถ้ารูปสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งเนี่ยมีมุมตรงข้ามขนาดเท่ากันนี่มุมตรงข้ามนี้มีขนาดเท่ากันมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน รูปสี่เหลี่ยมนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะฮะอืมแล้วนะแล้วรูปสี่เหลี่ยมนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ่อประโยคนี้จริงๆไม่น่าจะใช้ถ้าแล้วใช้ก็ต่อเมื่อก็ได้นะครับ ก็คือพูดย้อนกลับได้ว่า เอ่อรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็ต่อเมื่อจะมีมุมตรงข้ามยาวเท่ากันอืมกว้างเท่ากัน ได้ใช้คำว่าก็ต่อเมื่อก็ได้ เอ่อเส้นทแยงมุมทั้งสองของรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันที่จุดตัดของเส้นทแยงมุมอ่านี่นี่คือสมบัติมันถูกป่ะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน แล้วก็จุดตัดของเส้นทแยงมุมเป็นจุดแบ่ง พวกนี้เป็นสมบัติของไอ้รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานถูกไหม แล้วก็สมบัติสามเหลี่ยมสมบัติวงกลมอะไรต่างๆที่เราเรียนสามารถเอาเรื่องราวพวกนี้มา ให้ เขาเรียกว่าอะไรให้เหตุผลได้ ทฤษฎีบทของส่วนที่ ลากจาก จุดนะสามเหลี่ยมใดๆอะไรอย่างนี้ โอเคไม่มีปัญหา ผ่านจบ เพราะนั้นสรุปแล้วบทนี้ มันคืออะไรมันก็คือเอาเรื่องราวที่เราเรียนเนี่ยมาร้อย ให้เป็นคำพูดใช่ป่ะเพื่อที่เราจะสรุป อะไรบางอย่างออกมาหรือว่าเพื่อที่เราจะพิสูจน์ออกมาว่าเอ่อ ไอเนี่ยมันเป็นจริงเป็นจริงเพราะอะไรเพราะเหตุหนึ่งเหตุสองเหตุสามสมบัติหนึ่งสมบัติสองสมบัติสามทฤษฎีบทหนึ่งทฤษฎีบทสองทฤษฎีบทสาม เท่านั้นเองครับ เพื่อที่ต้องการบอกว่านักคณิตศาสตร์เป็นคนมีเหตุมีผลครับ แล้วเรียนบทนี้มันจะเป็นภาคแรก introduction ของตรรกศาสตร์ ซึ่งสิ่งที่พี่เล่าให้น้องฟังในตารางเมื่อกี้ค่าความจริง มันคือตรรกศาสตร์ นะ ครั้งแรกจะดูงงๆนะที่ที่เราคุยให้ฟังก็จะแบบมีความรู้สึกว่างงๆเดี๋ยวไปเรียนครั้งที่สองครับที่โรงเรียนดูว่าจะหายงงไหมถ้ายังงงอยู่เดี๋ยววันที่เราเจอกันเอาตำรามานั่งกลางแล้วเราไปทำโจทย์กันเยอะๆ